สุขสบายดี FC ทุกท่านทุกคน หลานสาวมาแล้วคลิปนี้ก็สินำเสนอ มีสินยังค้างไว้อยู่เนาะเป็นงบของพ่อตู้กับหลานทางแคนาดา หกผืน หกผืนมือนี้กับ ฮอดวันเวลาอีกแล้วสิเคลียร์งานอีกแล้วพี่น้องสิเคลียร์ที่ค้างไว้ จากนั้นก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาแล้วสิบ่มีเวลาเนาะ งบพ่อตู้ให้มานี่ป้าเม้าจัดไปใส่ สินนักเฮียนเนาะสิได้ มีสินใส่พอแบ่งเบา ไปเนาะรายจ่าย ใส่อีลอย
สบายดี
เบิดโรงเรียนน่ะมีหมู่เท่านี้ บ่
อ้าวจะบอกว่าซัมนี่เลย
โอ้ สี่คน สี่คนละน้องมาสี่คน
สบายดี
โอ้ยใส่ทุกตีนมันบ่ลมขี้ต้มติลูกอะดะ
มันขี้ต้มเบิดแล้ว
โอ้ย
แห้งเบิดแล้ว
แห้งไปแล้ว
โดย
เอ้ย สิต่อยไปกินสมบ่ พี่เป็นผู้อยู่ มีแต่หมากดิบมันแหละ
หมาติ๊บอะไร
นี่นะลูกนี่
เออเห็นเหรอ
มื้อนี้สิมอบสินให้ นักเรียนสี่คน โอเค อันเดี๋ยวสิสลับใหม่ลูกเสียสีเดียวกันดอก เดี๋ยวอันนี้เห็ดให้มันแล้วซื่อๆมันมีสีอยู่
เป็นนางขายนาไกลเลย
เดี๋ยวอันนี้เป็นสีน้องบูมนี่สีนี่นะ แต่ว่าป้าสีแรกให้
คือเป็นสีเท้า
เข้ามาพี่ลูกใส่สบายดีอ้าวก็เข้ามามันพ่อกล้องเนี่ยเต้ ออกไปนอกกล้องโอ้ย เข้ามาลูก
ปีนะคะ
โอ้ยบ่เบิดกล้องบ่พี่น้องป้องปายตายตายกล้องข่อยคือน้อยท้า เอายับเข้าหากันลูก ติดกันเลย ยังติดกันเลยป้าบ่เข้าก็ได้ สบายดีเด้อน้องสองคน
ได้ดี
เนาะน้องแล้วแล้ว เพื่ออำนวยความสะดวก ให้กับป้าเม้าและป้าเม้าสิมอบให้แต่ว่าบ่ทันยิบ เนาะบ่ทันยิบสบายดีเด้อป้าเม้าสิยิบน้ำลังจังสิฝากไปนำน้องบูม ฮะหนาว
เออมันสีหนาวแล้ว
ให้น้องบูม ได้คนละผืนเลยทุกปีปีกายนี่ก็ได้ กายนี้ก็ได้นะคนละผืน บัดนี้ก็ขอบใจพ่อตู้ลูกพร้อมกัน
ขอบใจเด้อ
พ่อตู้เป็นเงินของพ่อตู้ซื้อให้ แต่เป็นแห่งงานยิบนี่ป้าเม้าสิยิบให้ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆขอบอกขอบใจหลายๆเด้อพ่อตู้เด้อ ป้าเม้ากระจัดเป็นยังจังจัดมาใส่ในส่วนนี้ ก็ตรงไปตรงมาเนาะพ่อได้ให้เด็ก ให้นักเรียนได้นุ่งซินแล้วก็พ่อให้ป้าเม้ามีรายได้แน่เพราะว่ามันบ่มีรายหานะพี่น้อง พ่อได้ขายสินแล้วก็ มีเวียกเฮ็ดแน่บรรเทาไปเนาะ ขอขอบอกขอบใจหลายๆให้บุญขับน้ำสู้อยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อตู้ เอาเรียบร้อยลูก เรียบร้อยเมื่อกินข้าวบัดหิวข้าวแล้วบ่
เอ้าบ่แหกดิ
อ้าวลืม
คนแรก จะสิหายเข้ามาใหม่
แม่มาสั่งแม่มาอีกแล้ว โอ้ย มีหน้าอีก ตายเลยป้าเมา
บ่ได้มันกระตุ้งถาม
โอ้ยป้าลืม
คนยิบกัน
ไปยิบใส่ก้นใส่แอวเลยนะ
ได้คิดได้มาใหม่ มันไม่เอานะ ยิบบ่ได้แถว่าเป็น
ป้าเมา ลืมโอ้ยพ่อไข่เนาะ
มันหัวพอดีเลย
ป้าเมานี่ เป็นนักแล้วคะแนนนี่ลืม คันร้านบุท่วงกันเลยสิไหลเมื่อว่าซั่น สิวัดไว้ละกะ สิฝากเมื่อน้ำนองบูม มันจะง่ายเนาะบ้านนี้เฮ็ดแบบใหม่ ป้าแอลคือมาหน่อยแทนนี่ลูก นี่เอาสำนี้24นี่
โดยสีเอวใหญ่กว่าโหแล้วนี่ เอา
24 33
ไอซีเฮาตัวอะไรอ่ะ
30
เฮาอ้วน
ข้างซ้าย ซื้อยังลูก
เอาก็ดูถอย
ฮะ
โดย
นุ่งแบบนี้บ่
โดย
นั่งฮัดอ้าวบัดนี้นั่งฮัดมาเขียนลูกเขียนแนวนี้เด้อ
เห็นยัง
มาน้องบูม เขียนชื่อน้องบูมเฮ้ย มันจังไวเขียนลูกเขียน เขียนแต่ตัวเลขก่อนก็ได้26น้องบูมนี่น้องบูมนี่ L 26
โอ้โห
36โอ้หุ่น26 36เขาเป้าเลย31ลูก นุ่งทางครัว มากเลยนะใส่ซื้อบูมหน่อยเด้อมันสิลง เห็นนะ
สามโอ้
นี่ก็แอลน้อยคือกัน
เยอะเลยเยอะ
25
เขียนเป็นมันไหม
35โอ้หุ่นคักอันนี้กะ โอ้ หุ่นคักหุ่นคัก
น้อยวะ
32น้องยังเกาะ
ตี
น้องแพตตี้ มาลูก โอ้ผู้นี้คืออวบแท้ โอ้ยอวบอันแท้ๆ30 L 30ผู้นี้ตัวใหญ่เด้3930เบื้องครัวเด้อลูก เรียบร้อย
เบื่อเนี้ย
เบื้องนุ่งเบื้องครัวลูกเขียนว่าครัว เหลืออีกสองพื้นบัดนี้พี่น้องติดตามชมผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีเด้ มีประโยชน์ที่สุดพี่น้องได้ปีหนึ่งสิน ปีละพื้น ใส่ได้หอด2 ปีไปแล้วบางคนกะ2 ปี3 ปี แต่นุ่งมันเก่าเฮาก็อยากเปลี่ยนพื้นใหม่แล้วเนาะเก่าหลายกะ ของผู้สาวเฮ้ยสิไปชักเก่าๆคือปอมันก็บ่ได้แล้วเนาะป.1 ป.2มีแต่ขี้ต้มอ่ะนะ อย่างดีน้องบูม น้องบูมใส่แต่อัน ประถมหอดใส่ลูก น้องบูมนะ
คือกันแหละเจออันมันเคินเลย
<laughs> จักปีลูก น้องบูมใส่แต่ป ประถมหอดหม้อแอลยังเจ้าเก่าหอกชินที่เคินเพียงหัวเข่าเนี่ย <laughs> ผิดกฎอีก เพิ่นบ่ให้ใส่เคินเด้พี่น้องเพิ่นให้ใส่ แข่งสวย เอาเรียบร้อย4 คน เหลืออีก2 ผืนจ้าผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีติดตามชมตามคลิป อย่าขับผ้าเด้อลูกเด้อทางมันกระดุดกระดิดนะ ปัจจิหิวข่าวปัจจิหุลาตาตีบ่แม่นได้อเฮ้ย น้องบูมอยู่มอใดล่ะม.6เบิดคู่คนบ่ลูก โอ้ผู้น่ะม.7หมู่น้องบูมน้องบูมส่วนมา อันที่ป้าเมาเว้าไปว่า เอาอันพอมันแล้วนะคือว่า ถ้าพื้นได้สินมันสั่นนี่ป้าเมาสิได้ตัดเอาพื้นใหม่ เนาะ ป้าเมาว่าเอาหมอบไปมันจังบ่เสียเวลาแต่ว่าถือได้ผู้หนึ่งพื้นอยู่คือเก่า ป้าเมาสิตัด ใส่พื้นใหม่หั้นนะถ้ามันสั่นมันบ่ถึงอันน่ะเด้ บางคนก็สูงเนาะ คือน้องแพตตี้นี่สูง น้องบูมก็สูงอยู่ บ่ถึงแบบหั้นนะบ่ถึงแบบเฮาก็สิได้ตัดพื้นใหม่ใส่ อันนี้เพื่ออำนวยความสะดวกเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าเฮาถ่ายคลิปเดียวนี่แล้วนะ แล้วในการมอบการวัดแทกในคลิปเดียวกัน แต่ป้าเม้ายิบแล้วแล้วป้าเม้าสิฝากให้น้องบูมนี่เอาไปให้เพื่อน ก็ขอให้อัน พ่อตู้กับหลานเนาะทั้งแคนาดาแล้วก็ พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกผู้ทุกคน ที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำสู้ตลอดมา ทุกๆด้านทุกๆแบบเนาะที่เพิ่นซอยมาเว้ารวมกันเบิด ก็ขอให้บุญความดีความงามปกปักรักษาอยู่เย็นเป็นสุขไปไสมาไสขอให้ เดินทางตลอดปลอดภัย คันค้าคันขายก็ให้ซื้อได้ขายหมานเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน สุขกายสุขใจเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดีสำบายดี